คุณมาทำอะไรที่นี่ ตอนที่หกสิบเจ็ด ฉันถามคุณอยู่นะ ฉันคิดอะไรของฉันอยู่นะ เกือบไปแล้วเชียว ผมหลงทางครับ ไม่รู้ทำไมถึงมาโผล่ที่นี่ได้ คุณหลงทางเหรอ คุณเป็นคนทีมขุดเหมืองใช่ไหม บอสอยู่ห่างจากเราไม่มาก ได้โปรดถอยออกมาด้วยค่ะ เธอเข้ามาประชิดหลังฉันได้โดยที่ฉันไม่รู้ตัว ชาเฮอินไม่ธรรมดาจริงๆ เอ๊ะ ฉันตาฝาดเหรอ เมื่อกี้เขาถืออาวุธอยู่นี่นา รีบถอยออกมาเถอะค่ะ ถ้าคุณพลาดจะทำให้บอสโกรธ และคนมากมายในดันเจียนนี้อาจต้องตาย ได้ครับ ผมต้องขอโทษด้วยครับ นี่คุณ เดี๋ยวก่อนสิ ครับ ไม่มีกลิ่นเหม็น มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณเป็น hunter แน่เหรอ แหลงอี ซงจินอู อืม ช่างเถอะ ระวังตัวด้วยล่ะ ดันเจียนมันกว้างมาก เออ ครับ เป็นเพราะเขาแรงต่ำเกินไปหรือเปล่านะ เขาถึงไม่เหม็นเลย ไม่ใช่แค่นั้น เขายังหอมอีกด้วย นายหลงทางแล้วไปเจอ hunter ชาเหรอ รู้ไหมว่านายโชคดีมาก โอกาสที่จะได้คุยกับเธอน่ะ ยากซะยิ่งกว่ายากอีก <laughs> ฮันเตอร์ชาเป็นคนที่รอบคอบและเสียสละมากเลย ขนาดเป็นเวลาพัก เธอยังมาคอยลาดตระเวนเผื่อกรณีบอสหลุดออกมาจากรัง มิน่า เธอถึงอยู่ที่นั่น ทีมขุดเหมืองสามารถเฮฮาแบบนี้ได้ เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นบอส และไม่รู้สึกถึงพลังเวทตรงกันข้ามกับทีมจู่โจมที่รู้ดีว่าบอสน่ากลัวขนาดไหน ฮันเตอร์ชาจะได้กลิ่นโชยออกมาจากฮันเตอร์คนอื่นตลอดเวลา ดูเหมือนว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นด้วยนะ กลิ่นจากฮันเตอร์งั้นเหรอครับ เห็นว่าเพราะเรื่องร่างกายที่เป็นเอกลักษณ์น่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงใช้ผ้าปิดจมูกอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าเธอผิดปกติหรืออะไรหรอกนะ แต่มันลำบากมากในการหายใจเวลาอยู่ใกล้ๆฮันเตอร์คนอื่น งี้นี่เอง เธอถึงถามว่าฉันเป็นฮันเตอร์แน่เหรอ มันใช่กรณีเดียวกันกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ ไม่มีกลิ่นพิเศษเหมือน hunter คนอื่น และไม่มีเสียงคำสั่งให้ monster ฆ่า เพราะว่าฉันคือ player ตัวตนเพียงหนึ่งเดียวผู้ได้รับประโยชน์จากระบบ แค่อยากรู้ว่า player มันคืออะไรกันแน่ ซงทำได้ดีมาก นายเก่งมากเลยละ ฉันคิดว่านายเอาเครื่องเจาะเข้าไปด้วยซะอีก หลังจากเห็นนายขุดมาหน้าคิดตั้นแบบนั้น ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณนายต่างหากเรา พวกเราถึงเสร็จงานก่อนกำหนดตั้งสองชั่วโมง ฉันไม่เคยเสร็จงานเร็วกว่าทีมจัดเก็บมาก่อนเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ทำงานนี้ฉันพบเจอคนมาแล้วมากมาย ไม่เคยเจอใครเหมือนนายเลย นายจะต้องเป็นเทพขุดเหมืองมาเกิดแง่แง่ ฮ่า <laughs> เทพเลยล่ะครับ ปกติฉันไม่พูดแบบนี้นะ แต่นายอยากจะมาทำงานประจำกับฉันเลยไหมล่ะ <coughs> ขอบคุณมากครับที่ชวน แต่ผมมีงานเรียบร้อยแล้วล่ะครับ โอ้ งั้นเหรอ เสียดายจังแฮะ ถ้างั้นแค่พรุ่งนี้ล่ะ เป็นไง นายจะพอมาทำงานกับเราอีกสักวันได้หรือเปล่า อืม อีกสองวันถึงจะไปประเมินแรงใหม่ แต่ฉันไม่มีความจำเป็นอะไรต้องมาขุดเหมืองอีกแล้ว ก็พอเข้าใจความรู้สึกของหัวหน้าทีมที่ชวนอยู่หรอก เดี๋ยวนะ พรุ่งนี้งั้นเหรอ กิวเหล่านักล่าจะลง raid พรุ่งนี้อีกครั้งเหรอครับ แน่นอน เกรด rank A อีกที่หนึ่งน่ะ แต่พรุ่งนี้เป็นทีม B แทนที่จะเป็นทีม A นะ ทีม B พวกเขาแบ่งทีมมาเพื่อเคลียร์ dungeon rank A ได้ด้วยเหรอเนี่ย นี่แหละ คือพลังของกิลด์เหล่านักล่า พวกเขาเป็นกิลด์เดียวในเกาหลีที่สามารถแบ่งทีมจู่โจม เพื่อเคลียร์ dungeon rank A ได้เป็นสองทีม พรุ่งนี้ให้ผมไปที่ไหนครับ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ทรงเอ้ย นายตัดสินใจถูกแล้ว เอาอย่างนี้ ฉันจะคุยกับคนที่รับผิดชอบให้เขาจ่ายนะนายสองเท่าเลยแล้วกันนะ นายทำงานมากเท่ากับคนห้าคนจ่ายค่าแรงสองเท่านี่คุ้มสุดๆแล้ว อ่าครับ ขอบคุณครับ ฉันอุตส่าห์มาเพราะนายเป็นคนชวน แต่หมูกระทะเนี่ยนะ ฮะ เจ๊ดูถูกหมูกระทะหรือไง นี่คือสถานที่ที่ผมกับลูกพี่มีความทรงจำร่วมกันนะครับ แล้วตกลงนายเรียกฉันมาร้านสุขรักสุขหวงของนายทำไมกันละยะ ยูซูฮยอน ญาติของยูจินโฮ เรื่องที่ผมไปคุยกับพ่อมาน่ะ มันไปได้สวย อะไรนะ จริงดิ งั้นนายก็จะได้เป็น guild master แล้วเหรอ ถ้าผมชวนลูกพี่เข้าร่วมได้นะ แล้วใครล่ะ คือลูกพี่นาย ดูนี่สิเจ๊ ลูกพี่เขาไม่ยอมรับสายฉันเลยอ่ะ เขาบอกฉันว่าจะติดต่อไม่ได้สักพัก แต่นี่มันอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ คนเราพอผ่านไปสักสามสี่วันมันก็ต้องหยิบ มือถือกันขึ้นมาดูบ้างเซ แต่อาทิตย์หนึ่งนี่มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ ฮะเจ๊ นี่นายกิ๊กกับเขาหรืออยู่หรือยังไงยะ หยุดทำตัวหน้าขนลุกก่อนเถอะ เนื่องจากการถ่ายทำยังไม่เสร็จเรียบร้อย และผมยังต้องรอจนกว่าการประเมินแรงเสร็จนะครับ นั่นเรื่องบ้าอะไรน่ะ เจ๊ครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องได้หรือเปล่า ผมเครียดอยู่นะ อ๋อ ไออีมินซองไง Hunter ยู Star อีมินซอง เห็นว่าเขาจะเข้ารับการประเมินแรงในอีกสองวันน่ะ นั่น มันก็แค่การแสดง เขารู้แล้วว่าตัวเองอยู่แรงเอ แล้วก็ทำให้มันเป็นรายการโชว์ไงล่ะ เอามันเป็นแค่การแสดงเหรอครับ เขาก็แค่ไอ้ทุเรศคนหนึ่งที่อยากเรียกร้องความสนใจนั่นแหละ ไอ้หมอนั่นมีชื่อเสียงไม่ดีเรื่องผู้หญิง เขาเคยมาทำเจ้าชู้ใส่นางแบบรุ่นน้องของฉันด้วยนะ มันเก่งหนักหนาแหละเรื่องการวางแผนเจ้าเล่ห์เนี่ย คิดดูว่ากระทั่งเรื่องประเมินแรงก็ยังเอามาหาผลประโยชน์ให้ตัวเองได้ ช่างเถอะ สรุปคือนายมีปัญหาเรื่องลูกพี่นายใช่ไหม ฉันยุ่งอยู่ งั้น เดี๋ยวเจ๊จัดให้ ฉันจะโทรไปหาลูกพี่นายให้เอง อ้าว ลูกพี่นายโทรมาพอดีเลยแน่ จริงดิ ว่าไง จินโฮ ไม่ได้คุยกันตั้งนาน ลูกพี่ครับ หายไปซะนานเลยนะครับ ว่าแต่ไปทำอะไรมาเหรอครับ คิดว่าไงล่ะ ก็ลงดันเจียนอยู่นะสิ อย่างที่คิดเลย แล้วนายคุยกับ พ่อเป็นยังไงบ้าง นี่แหละครับที่ผมอยากคุยกับพี่ มาเจอกัน พรุ่งนี้ได้ไหมครับ พี่พอมีเวลาไหม พรุ่งนี้เหรอ ฉันจะว่างช่วงเย็นนะ โอเคครับ ตกลงตามนั้น ฮัลโหล ฮันเตอร์ชาโทรหาผมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ช่วยหาข้อมูลของคนชื่อซงจินอู ที่ทำงานในทีมขุดเหมืองวันนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ